Inviting a girl to a bar without flowers? Seriously?
<laughs> Since when did you start liking flowers? Make it brief. I just got back from all that chaos. Good job. Give me a minute.
Well, got business for you, but you don't look too interested. Guess I'll go then.
Maybe I do need to come with flowers next time. All right, now, what have you got?
The recent demon outbreak isn't just random. It seems they're looking for something. Something important.
Speaking of the demon.
โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านนะผมอยู่กับเกม Devil May Cry Mobile นะผมซึ่งก็คือ Devil May Cry เขาทำภาคเกมโทรศัพท์มาด้วยนะครับผมเป็นเกมมือถือนะซึ่งคืออย่าง title ที่เราดูไปแล้วดันเต้ก็ยังเท่เช่นเคยนะผมเท่ยังไงก็เท่อย่างนั้นนะก็คอนเซปต์สไตล์เกมล่าปีศาจอยู่แล้วนะผมอ่ะมาลองเล่นกันใน mobile ดูบ้างครับในมือถือนะก็เล่นใน PC เยอะละนะผมก็เล่นไว้2ภาคแล้วนะอ่ะโอเคเดี๋ยวลองมาเล่นกันนะครับผมก็คืออย่างที่บอกนะไม่ได้มารีวิวครับแต่มาเล่นนะครับผมก็คือ ไม่ได้มาแนะนำว่าจะต้องยังไงเล่นตามใจเลยครับผมอ่ะโอเคไปลุยกันในเกมเลย อ่ะโอเคครับผมมาถึงก็ได้เล่นดันเต้เลยนะครับก็นี่เป็นไงล่ะภาพสวยนะ ลองดูสิครับเนี่ยเป็นไงล่ะ ก็ตามสไตล์เกมแนวโทรศัพท์นะครับผมนี่ฮะชื่อเป็น ดันเต้นะผมนักล่าปีศาจนะอ่ะโอเค เข้า cutscene นะมีเนื้อเรื่องนะผมยังแปลกใจเลยว่าเกมเดี๋ยวนี้เกมโทรศัพท์แม่งมีเนื้อเรื่องนะ เอาเดทำอลังการเหมือนกันนะครับ เดินมาแล้วไอ้ตัวนี้ใครเนี่ย ปีศาจอะเฮ้ยเหมือน Devil Trigger ของดันเต้เลย คล้ายๆนะครับคล้ายๆชุดคล้ายๆนะ
More cleanup duty.
พวกสวัสดตัวไหนอีกแล้วภาคไทยด้วยนะผม นะเป็นภาษาไทยด้วยนะไม่ใช่ภาคไทยผมเองนี่แหละที่เป็นภาคไทยโอ้โหปีศาจมาอย่างเยอะนะครับอันนี้มันคือมันบุกโลกยิ่งกว่าภาค 5อีกท่านผู้ชม มาครับดันเต้ มา อ๋ออันนี้กระโดดปึ๊บปึ๊บ
Long press the attack key to perform an upward attack.
อ๋อกดค้าง อ๋อโอเคได้ พอกดค้างงัดงี้นะครับโชว์โชว์โชว์แล้วก็เป็น combo อย่างงี้ โอเคไปไงต่อมางี้มาเฮ้ยโฟกโฟกโฟกงัดขึ้นเสยเสยเสย ขอจบ combo นึงมาปึ๊บสวยสวยสวย เฮ้ยปีศาจคิวปิดว่ะเทวทูตต้องสาป <laughs> มาครับ คือเขาน่าจะเป็นคล้ายๆภาค5เลยนะท่านผู้ชม ทั้งสไตล์การฟันหรือว่าการ combo ตรงนี้นะครับผมนะเหมือนภาค5ที่เราเล่นกันเลยนะครับ มาถึงก็เปิดฉากดันตี้เลยครับไม่มีคือไม่มีแปล อ๋อ ถ้ากด quest คือ ไปเรื่อยๆเลยนะอ๋อ มีการหลบด้วยเอาไป ก็จะ quest เขาก็จะเป็นการ auto นะแต่ถ้าเป็นใน PC คือเราต้องเดินไปเองนะครับก็แตกต่างกันออกไปนะ มา ต่อไปใครคริสเซนฮันโรเกตอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน มาสวยสวยสวนมา combo ยาว combo ยาวมามึงงัดขึ้นต่อเรียบร้อย โอเค อันนี้คือจะเป็น dash นะท่านผู้ชมเห็นไหมปึ๊บปึ๊บมาฟันฟันโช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  มันนะครับมันนะเนี่ย Devil May Cry เรา มาเดมาเสยเสยเสยทิมทิมนั่นแหละสุดยอดมาดิมา โอเคผ่านครับ ไปฮะ ในเรื่องมาให้เราเล่นดันเต้เลยเหรอ มาแล้วครับบทที่หนึ่ง ภาษาไทยอ้าวเฮ้ยเรามี skill ท่านผู้ชมอ๋อ skill แทงเหมือนเดิม เป็น skill แทงเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม โอ้ combo มันจัดท่านผู้ชม มา มามึงมามา มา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  โอเคเข้ามาบทที่หนึ่งมาครับมาโชว์ฟันนั่นแหละสวยสวยเดี๋ยวค้างค้างค้างมึง มันครับท่านผู้ชม นี่ฮะการกดลงเดี๋ยวมา เรามี skill ด้วยนะนี่แทงไปดิ มามา มามา มึง เฮ้ยไม่โดนว่ะเดี๋ยวมุมกล้องติดมามึงเสยซะหลับไปก่อนโห โอเคเข้า cutscene ต้องเข้าไปในประตู มันจะออกแนวภาค5ภาค4ป่ะวะ
Here you can check the next
อ๋อนี่เป็น gate เป็น gate รับของขวัญนะครับเฮ้ย จะได้ตัวนี้ครับผมอาวุธสังหารนะครับ เมียเขาเนี่ย โอเคไปครับอ่ะกดไปเราไม่ต้องเดินเองนะ มาแล้ว อะไรนะผู้บุกเบิกนรกได้กูจัดให้เลย มาเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวหลบมาหลบ หลบไม่ทันมึง เดี๋ยว อ้าวมาถึงตัวนี้อ๋อกด ฆ่าไม่ตายหรือว่า Devil Trigger วะผมว่าน่าจะเป็น Devil Trigger นะท่านผู้ชมเชด Devil Trigger จริงครับแต่เป็น Devil Trigger ร่างใหม่วะไม่เหมือนภาค5ภาค4หรือภาค3หรือภาค3ภาค2ภาคโอลิ้นพันกันเป็น Devil Trigger ภาคตัวใหม่นะครับผมดันเต้เรามาดิมามามาเฮ้อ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  เดี๋ยวมึง แทง มามา แทงไว้มามึง เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวยืนโชะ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  เดี๋ยว เสยเสยเสย โชะโชะโชะ มันเป็นบอสใช่ไหมท่านผู้ชม แทงไปมึง เสยเสย เดี๋ยวบวกตึงตึงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว มึงกลัวกูมั่งไหมเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้อเดี๋ยวเสย เสยเรียบร้อยครับ แล้วก็เข้า cutscene อย่างไว ดันประตูไม่เปิด อย่างนี้ต้องพังเข้าไปแล้วมั้งดันเต้ นี่ฮะดาบสปาด้าแม่งยังเก็บเหมือนกัน ถีบ แน่แล้วก็ดีดนิ้วฮะ อ้าว <laughs> อะไรกันวะเนี่ยอย่างเท่เลย นี่ฮะถีบไม่ได้ก็เดินลงมาครับมีต่อเนี่ย ฮะ โอ้โหแล้วก็มีมอไซค์มาครับน่า อือหือ หมอเป็นไงล่ะท่านผู้ชม แน่นอนปะล่ะ ระเบิดซะนี่ราชินีคลังแสงเลลี่นะครับ
Try my ultimate skill.
เฮ้ยได้เล่นเลลี่ครับ
Try to escape.
เฮ้ย มา เล่นเลลี่ว่ะ
Time for my
ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกว่ะท่านผู้ชมตอนนี้ นะครับ มายิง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  ยิงอ๋อใช้ปืนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยว อ๋อต้องกดย้ำๆนะอ้าว มีตัวดำแล้วก็ต้องมีตัวขาวแล้วก็ต้องมีตัวดำ อะไรเนี่ยเทวทูตสวรรค์ล้าง เลวร้ายอ่านผิดทุกทีเกาะ ครั้งนี้คือให้เรากด skill นะไหนลองกดดิอ๋อยิงจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็กาดยิงซะกาดยิงครับ มายิง ยิงเดี๋ยวลอง ulti ดิอันนี้น่าจะเป็น ulti นะครับ น่าจะเป็น ulti ตายหาหมดเลยมึง มายิง ยิง ยิงยิงอันแน่กูโอ้โห มายิง ยิงเฮ้ย อ้าวยิงไม่โดนซะงั้นกู เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนต้องให้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะต้องให้ไปไหนเนี่ย อ่ะลองใส่ skill ดิ เรียบร้อยอ๋อต้องใส่ ulti ถึงจะตายนะแหมยิงทีเดียวไม่ตายนะ โอเคเราเลเวล5แล้วนะครับตอนนี้ เป็นเลเพิ่มไปอีกทีเป็นเลเวล6นะ ยินดีต้อนรับนึกว่าจะไม่มาอ๋อคือเหมือนเกมนี้เขาดำเนินเรื่องเลยนะครับผม นี่ฮะ เข้ามาตรงนี้ได้เดี๋ยวลองตามไปก่อนอ้าวนี่มันภาค4นี่หว่าโบสถ์ภาค4นี่หว่าเหมือนเอามารวมกันหมดเลยนะครับผม มาอีกแล้ว มา มึงอะมา
Well, it has no.
อ๋อเราก็เปลี่ยนเป็นดันเต้อย่างนี้ อ๋อแล้วก็เปลี่ยนใหม่อ๋อเป็น passive skill โอเคลองใหม่ดิ อ๋อถ้าคือเปลี่ยนตัวก็คือจะได้แบบว่า skill พิเศษมานะครับผมได้ฟันไปเด้ฟันมายิงไปเด้ มาเอากดไม่ฟันอีกเด้ เอามาอีกเหรอเอาโป้งโป้งโป้งมาดันเต้ฟัน เรียบร้อย โอเคผ่านไปแล้วครับ เราไปไหนต่อเนี่ยไปทางนี้นะฮะ นี่มี cutscene เข้าด้วยเป็นไงล่ะ นี่มันเกมมือถือหรือว่าเกม PC นะครับเนี่ย <laughs> นี่เดินในเรื่องมาก็เหมือนไล่ล่าบอสไปเรื่อยนะเหมือน Devil May Cry เล่นล่าบอสไปเรื่อยนะว่ามีปีศาจบุกงี้นะครับผม
Huh, what a lovely little bug.
พวกสวะนี่ครับดันเต้ย่อมดูถูกปีศาจเสมอนะครับ อ๋อนี่เป็นเกมในตะแคงใช่ไหมอ๋อคือต้องวิ่งหนีแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยโดด แดดโอเค แดด แล้วต้องคอยกดให้ทันนะครับปึ๊บ โอเค ไอ้เหี้ยกดไม่ทันเมื่อกี้ แดดไป แดดโอเค โดด แม่ อ้าวเข้าไม่ได้ไอ้โง่เข้าไม่ได้
The hospitality of this place is a bit overwhelming, don't you think?
กำลังใจ ล้นเหลือดีจังเลยนะ มันทุบเกาะมันทุบกรง ไวเลย ก็ได้เล่นน้องเช่นเคยอะไรเนี่ยปลดล็อกคุณสมบัติ อ่ะกดทำตามไปครับเกมนี้นะ อ๋อมีกาชาด้วยว้าวมีการสุ่มกาชานะเป็นชุด skin นะ ก็คือจะเป็น skin นะนี่มีเวอร์จิลด้วยเท่าที่สังเกตนะครับ ไปกดเลยมันให้กดอะไรก็กดไป เฮ้ยได้เนโรมาครับท่านผู้ชม นี่ฮะอัศวินสืบทอดเนโรนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นชุด skin นะเนี่ย
Try our new power.
เปลี่ยนตัวดิ อ๋อเอาเนโรเข้านะ โอเค
Let's prepare before the war. Add potion to increase character style level.
เนโร นี่ทรงผมเดียว กับภาค 4เลยนะฟื้นฟูด่วน
Tap to upgrade.
อัปเกรดโอเค ย้อนกลับไป โอเคเข้าทีม ท้าทายต่อ ไปเนโร เดี๋ยว ปีศาจมาเรื่อยๆท่านผู้ชมมาอัศวิน ม้าขาวอันเดอร์ม้าขาว เนโรออกมาหน่อยดิเออเฮ้ยเฮ้ย โอ้เนโรโอ้ยเชี่ย ได้สัตว์มึง ยิงยิงเฮ้ย โอเคหลบเดี๋ยวเปลี่ยนตัว ยิง มาดันเต้มา เฮ้ยเดี๋ยว แทง เดี๋ยวพี่มาโป้ง เดี๋ยวมึง ออกมาในโลยิงฟัน เดี๋ยว โอ้บอลมีสองตัววะเนี่ยมา งัดเสยเสย เสย มาเฮ้ย มันเสยต่อว่ะท่านผู้ชมโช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 โอเคนี่มอนกระจอก นะครับ มามึงอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว มาเดี๋ยว นี่ฮะ Devil Trigger ของเนโรครับ มาเด้ มาเด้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 มา เฮ้ย โอเคเปลี่ยนตัวมา แทงแทงเดวิลมายิง เสยตายห่าหมดยัง ตายยังมึงตายยังมึงอะ ด้านมาเรียบร้อยเนโร โอเคผ่านอ่ะให้กดไปต่อปลดล็อกโบนัสนะครับไม่รู้โบนัสอะไรเฮ้ยมีวีด้วยท่านผู้ชม มีวีด้วยนะโอ้ได้เสียชิ้นส่วนวีมานะครับอ่ะเป็นชุด skin เหรอน่าจะใช่นะน่าจะเป็น skin นะไป อ่ะก็ตามไปต่อนะครับ คือเกมนี้มันจะวางเป็นเนื้อเรื่องเลยอ่ะผมว่า โอเคนะดำเนินเป็นเนื้อเรื่องเลยผมก็เพิ่งรู้นี่แหละ นี่แกน่ะ
As you wish.
ก็ได้ฉันจะตอบสนองความปรารถนา ของแกเองโอ้โหไอ้แมงมุมมันตามมาถึงนี่ครับ ดันเต้มึงต้องฆ่ามันแล้วล่ะ กระทืบมัน เฟรม ฟรอม มาได้เดี๋ยวกูจัดให้มาถึงก็เอาเนโรปัดเลยมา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  มาฟันบอสไปครับท่านผู้ชมบอสเฮ้ย ไอสัตว์มึงยิง เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวมามึง Devil Trigger แล้วกูมา มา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  ยิงแม่ง กระโดด เดี๋ยวมาดันเต้ฟันดันเต้ฟันดันเต้ฟันแทงแทงนั่นแหละสวยสวยดันเต้แทง เดวี่มา โชโช โชเดี๋ยว โอเคเข้า cutscene ว่ะ คนกระดูกเฮ้ย หัวจิวมาครับ อ้าวได้เล่นเวอร์จิวท่านผู้ชม เฮ้ย อ๋อแล้วก็ทีบ Rider Kick เข้าไป อ้าวหลับไหมน่ะ โชกโชกโอ้ได้เล่นเวอร์จิวเฮ้ยอย่าบอกนะภาคนี้เวอร์จิวไม่โกง <laughs> โจมตีช้าเป็นบ้าเลยนะผม เฮ้ย เรียบร้อย อ้าวเดี๋ยว Devil Trigger หน่อยดิ
Rest in peace.
อ๋อเพจ Devil Trigger เป็น anti โอ้โห แรงจัดตายเลย เข้า cutscene ครับ
Hey, problem solved.
เฮ้ย
Tell me what's going on.
จัดการปัญหาแล้วสรุปว่ามีเรื่องอะไร ตั้มระเบิด เป็นชิ้น
Pay the bill first.
ไปจ่ายบิลที่บาร์ ก่อน
Remember to use the office name.
<laughs> เดวี่ ลืมบอกชื่อสำนักล่ะ โอ้ โอเคถึงตอนนี้นะให้เราตั้งชื่อนะครับผมโหเล่น มากลางแล้วนะเล่นมาพอสมควรเพื่อจะให้ตั้งชื่อนะโอเคเดี๋ยวผมตั้งชื่อก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับ
Not again.
อีกแล้วฉันเกลียดมัน <laughs> อ้าว โอ้ยตกใจนึกว่าจะได้เล่น อ๋อได้ A อ้าวโอเคพอตั้งชื่อเสร็จก็ได้ A อ่ะโอเคครับผมก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับผมโอเคมาเป็นเกมในเรื่องนะเดี๋ยวทางนั้นเดี๋ยวมาต่อในเรื่องกันให้จบเลยนะครับผมอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับบ๊ายบาย